รถที่ค่อนข้างจะแบบ
วันนี้ก็มาอยู่ในเกมแข่งรถอีกแล้ว
เออง่ายๆคือเกมมันดีไง
ไม่ได้อีกแล้วหรอกก็มาเล่นกันเนี่ยแหละ ซึ่ง
ผมก็เลยลองมาเล่นดูนะทุกคน
เกมนี้ค่อนข้างที่จะสนุกนะทุกคน
แล้วมันก็แจกของกันเยอะจริงๆ
ก็เขาแจกของเยอะด้วย
ตอนนี้ผมก็ได้เจอกับทีมที่ <laughs> เป็นทีมต่างชาตินะ แล้วคือแบบรถผมมันแรงสุดเลยทุกคนดูดิ Yes sir รอบหนึ่งผ่านไป อ่า รอบสองผ่านไปทุกคน มันก็คือเกมแข่งรถหนาง่ายๆมันแข่งรถ แต่ผมก็ไม่รู้เลยมันคือยังไง นี่มันรถโอ้โหทำไมเขากระโดดสูงได้ ต่อไปนี่อะไรเนี่ยเจอ คนทั่วประเทศอะไร รถเขานี่ค่อนข้างที่จะแรงนะเนี่ย ง่ายๆเอาเด้ เอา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 เอ้ยพี่พี่พี่ ครูเรียน อ่าไปเลย ไปเลย ลุยเลย โอ้โหขับโคตรยาก เอ้ย เส้นเข้าเส้นชัย ด่านต่อไปนี่อะไรเนี่ย โหควันเยอะมากเลยคันนี้ ให้ทำอะไรอ่ะทุกคน ทำอะไรอ่ะ ปึ๊บ เอ้า ผ่านเฉยอะไรวะ ได้อะไรเนี่ย
Wow.
ว้าวโว้ยอันนี้ตกแต่งบ้านได้นะทุกคน ต่อไปได้เหรียญสี น้ำตาล โอเค เอคู่อันเนี้ยมันสามารถบินได้ใช่ไหม นี่ไง ว้าย ไม่มีน้ำมัน แพ้แง่แง่ อ้ายรีบไปเร็วพุ่งเร็วสู้ชีวิตตุ้มอ่ะทุกคนไม่ต้องสงสัยเสียงผมนะเสียงผมค่อนข้างที่จะเป็นหวัดนะ หรือเป็นไข้เป็นไข้ อันนี้อะไรของฟรี นี่จะได้อะไรบ้างเงินเพชรแล้วก็ของแต่งของรถ ไซเบอร์ทัก เฮ้ย อะไรวะเอาได้เงินห้าพันบาทดูแลแบบสกิบดีรถก่อนนะทุกคน อัปเกรดนะดู แล้วดูสิมันจะโหดหรือไม่ โอ้โหขออัพเครื่องหน่อยละกันโอ้โหแพงมากเลย เก้าพันกว่าบาท ลุยกับด่านนี้นะทุกคน รถสีเหมือนเรา แล้วแต่งตัวเหมือนเราอีกแต่ล้อไม่เหมือนนะเพราะเป็นล้อ เฮ้ย เจ้าจะชนะไม่ได้ ยายโอ้โหที่สามไปแล้ว อุ้ยเลยนะโอ้โหรถเขาแรงจัดเลยทุกคน ไม่ยอมได้ไม่ยอมนี่ไง แต่รถผมตึงกว่า โอ้เด yes sir win score ชนะสามครั้งแล้วมันขึ้นเควนะทุกคน เที่ยว เอาไอ้นั่นตาย เฮ้ยแต่ผมโอ้โห ผมลงจอดไม่เหมือนเพื่อนอย่า เอาอะไรนะผมได้ที่สองทุกคนไม่เป็นไร มามันได้วิ่งเข้าเส้นชัยได้อะไรบ้าง ได้ดีอยู่ อ่าได้ขบเบ็ดโอ้โหเพชรเยอะมากเลยตอนนี้ ผมมีรถแค่สองคันนะนี่ด้วย เดี๋ยวผมก็แต่งใหม่ด้วย ตอนนี้เรามาเริ่มรอบใหม่แล้วทุกคน โอเคนี่ รถสกูบัส เดี๋ยวนะ รถสกูบัส โอเคไหม ลุยกันเลยประเทศอะไรผมก็ไม่แน่ใจ ข้ามไหมรัวไม่ถึง ไอ้ เขาแซงหมด แต่ผมโอ้โหรถแรงจัดเหิน เหินเลย เหินไม่ค่อยไกล แต่เข้าเส้นชัยก่อนใครไง โอ้ที่หนึ่ง ตอนนี้ไอ้ตรงกล่องตรงเนี้ย มันถึงผมชนะสิบครั้งแล้วก็ได้มาแล้วนะผมจะลองกดดูเพื่อรับของ มันได้อะโอ้ของถึงของโคตรโคตรไม่ดีเลย ตรงนี้ก็คือการแข่งเหรอเฮ้ย เงินมีแง่เลย รถเอออะไรเนี่ย มันรถนี้ใช่ไหม รถสตาร์เบล รถอะไรอะมอเตอร์ครอสรู้จักไหมทุกคน ใครเกิดทันบ้างมอเตอร์ครอส เป็นรถวิบากแบบนี้แหละมอเตอร์ครอส นี่ไงยกล้องาน งานยกล้อเข้าเส้นชัยโหท่าโคตรเท่ รอต่อไปโอ้โหรถแบบนี้ ขี้เกียจแข่งแล้วทุกคน เกมได้โอ้ ดูโฆษณาเพื่อเอาของนะก็ได้เยอะอยู่ นี่ก็คืออีเวนต์ห้าวัน เว้ยรถโคตรเท่ทุกคนดูดิ เล่นไม่ได้ไงต้องเข้าร่วมเลย อ๋อเป็นรถ รถ มันรถอะไรวะทุกคน รถใหม่เหรอ โคตรเท่โอ้โห รถใหม่ที่ต้องปลดล็อกเอาแต่ผมไม่มี ผมยังไม่ได้เก่งขนาดนั้น วันนี้ผมเข้าเส้นชัยแล้วโหยี่สิบวิ อ้าว รถคันนี้แรงว่ะทุกคน ว้าวว้าวว้าว อะไรวะเนี่ย <coughs> ดีๆรถผมมันถูกเด้งขึ้นไปโคตรโหดเลยโคตรวิบาก เอาแต่ผมยังยี่สิบสามวิเหมือนเดิมไหม ดูต่อทำลายสถิติไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะมีใคร เอาอะไรอ่ะ ไปนู่นเลยครู เจ เค ใครวะน่ะ เหินโคตรไกล แล้วสีเหมือนกันหมดเลยทุกคนเอ้ยผมโดนทำลายสถิติ ใคร เฮ้ยมันหมดเวลาทุกคน ผมได้ที่เยอะอยู่ มีคนอยู่ทาง โอ้ในหกโหเยอะเลยอ่ะ งานโอ้โห ด่านทำไมมัน มันจะมีบากไปไหมเครื่องนะถึงจะมันแรง นี่ไง ผมเข้าเส้นชัย เฮ้ยอุ้ย ตายทุกคนเกือบตายกับหน้าจมดิน ขึ้นงาน ไม่อยู่เดิมขึ้นได้ขนาดนั้นโอ้โหเอาทุกคน ที่ แพ้ทุกคน โอ้ สี นี่ไงยี่สิบหกวิ นี่จะสี่น้อยกว่าเขายังได้ไหมเนี่ย ไม่ เฮ้ยที่แปดว่ะได้ที่แปดทุกคน โอ้โห โอ้โหหิน สมโรยตัวถอยเข้าเส้นชัยยี่สิบสามวิอะ ผมอยากได้สักสิบเก้าวิไป อุ้มทำลายสถิติหนึ่งวิทุกคน แน่ ผมได้ที่หนึ่ง ผมได้ที่หนึ่งเนี่ย เฮ้ย ผมได้ที่หนึ่งทุกคน ผมก็ได้เก็บมาทั้งหมดหลายอันเลยตอนนี้เนี่ยตรง ตรงแต้มเนี่ยแล้วผมมีเป้าหมายว่าผมจะซื้ออันนี้ทุกคนโคตรเท่ลายโคตรเท่อะ ไหนดูสิเอรถคันใหม่อ่ะ ที่เขาบอกว่า จะถูกเพิ่มมา โคตรเท่ทุกคน รถคันใหม่เลย ด่านนี้แบบเป็นด่านนักแข่งของแท้มีเออหมวกกันน็อกห้อยอยู่ด้วยนะ แต่เอาง่ายๆคือรถผมแบบนี้มันก็แรงอยู่แล้วนะแต่มันก็ไม่แรงเท่ารถเขา โลดห่วงไฟ อู้เนี่ยเหมือนเนี่ยไอ้พวกหมวกอันเนี้ย รุ่น กลุ่มมาทุกคน คือการเจอประเทศไทยเล่นเนี่ยยากนะทุกคนเพราะไม่มีใครค่อยจะเล่นนะคนไทย มามีสองด่าน ด่านใหญ่เลย เอาไงตีลังกาเข้าอ่ะ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละทุกคน ก็บ๊ายบาย